งบดุลนะครับประกอบด้วยสินทรัพย์หนี้สินและทุนนะครับเราเขียนหัวงบกันก่อนนะครับ โรงงานนุ่มเจริญ งบดุล วันที่ 31 มกราคม 25x1 ต่อไปนะครับก็เขียนหัวข้อเลยนะครับของสินทรัพย์ ทำในส่วนของสินทรัพย์หมุนเวียนก่อนนะครับ มีเงินสดนะครับ 194,000 วัตถุดิบ 52,000 งานระหว่างผลิต 148,000 สินค้าสำเร็จรูป 140,000 ลูกหนี้การค้า 320,000 นะครับแต่ว่า เราจะต้องรอหักกับค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญก่อนนะครับ หัก ค่าเผื่อ หนี้ สงสัยจะสูญ 16,000 จะได้ราคาตามบัญชีของลูกหนี้นะครับ เท่ากับ 304,000 รวมกันนะครับของสินทรัพย์หมุนเวียนนะครับ จะได้กับ 838,000 นะครับ อธิบายว่า รวมสินทรัพย์หมุนเวียน ต่อไปนะครับมาทำในหัวข้อของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนกันบ้าง สินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ตัวแรกของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับก็คือเครื่องใช้สำนักงาน มียอดเท่ากับ 150,000 ตัวนี้คือราคาทุนนะครับ ต้องนำค่าเสื่อมราคาสะสมไปหักด้วยนะครับ หัก ค่าเสื่อม ราคาสะสม เครื่องใช้ สำนักงาน 22,500 เป็นตัวหักใส่วงเล็บนะครับ แล้วก็ออกยอดเป็นราคาตามบัญชีของเครื่องใช้สำนักงานนะครับ เท่ากับ 127,500 ต่อไปนะครับก็คือเครื่องจักร เครื่องจักรมีราคาทุนเท่ากับ 600,000 ต้องหักกับค่าเสื่อมราคาสะสมเช่นกันนะครับ หัก ค่าเสื่อมราคา สะสม เครื่องจักร เท่ากับ 310,000 ออกยอดเป็นราคาตามบัญชีนะครับ 290,000 แล้วเราก็รวมยอดในส่วนของสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้รวมกันนะครับ 417,500 นี้ก็อธิบายว่า รวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน ต่อไปเราก็นำยอดรวมของสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนนะครับ มารวมกัน ก็คือตัวนี้นะครับ กับตัวนี้ รวมกันนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 1,255,500 นะครับ เราก็อธิบายรายการนะครับ ก็คือยอดรวมของสินทรัพย์ ต่อไปนะครับ เราก็ทำในส่วนของหมวดที่2และหมวดที่3นะครับ อธิบายว่า หนี้สิน และ ส่วนของเจ้าของ ก็คือหมวดหนี้สินและหมวดของส่วนของเจ้าของนะครับ มาทำในส่วนของหนี้สินกันก่อนนะครับหนี้สินก็มีแค่เพียงหนี้สินหมุนเวียนนะครับ ตัวแรกก็คือค่าแรงงานค้างจ่าย 100,000 บาท และค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย 7,200 รวมกันนะครับของหนี้สินทั้งหมดก็คือ 107,200 ต่อไปนะครับ ส่วนของเจ้าของ ก็ได้แก่ทุนนางสาวอรวรรณ 1,030,000 ดำเนินงานมาและมีกำไรนะครับนำกำไรไปบวกกับทุนนะครับ เขียนว่าบวก กำไรสุทธิ มีกำไรเท่ากับ 118,300 บวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นยอดทุนใหม่หรือส่วนของเจ้าของนะครับ เท่ากับ 1,148,300 แล้วเราก็รวมยอดนะครับ ในส่วนของหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะครับ รวมกันจะได้กับ 1,255,500 ขีดเส้นจบนะครับ อธิบายว่า รวม หนี้สิน และ ส่วนของ เจ้าของ แล้วเราก็มาเช็คดูนะครับว่าเราทำถูกไหมนะครับ ยอดรวมของสินทรัพย์ได้เท่ากับเท่านี้นะครับ เท่ากันกับยอดรวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของนะครับ รวมกัน นั่นก็หมายความว่าเราได้ทำถูกต้องแล้วนะครับ